ซีรี่ส์ใหม่ของนางเอกโดบงซุนมาแล้วเข้มข้นน่าดูมาก Netflix ได้เปิดตัวทีเซอร์ใหม่ล่าสุดจากละครเรื่อง Daily Dose of Sunshine ของนางเอกสาวพักโบยอง ที่กำลังจะออกอากาศ จากเว็บตูนและประสบการณ์ชีวิตจริงของพยาบาลจิตเวช Daily Dose of Sunshine บอกเล่าเรื่องราว ของพยาบาลดาอึนขณะที่เธอพบกับผู้คนที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวใจที่แผนกจิตเวช พักโบยองจะรับบทเป็นจองดาอึนผู้ที่ใส่ใจผู้ป่วยของเธออย่างลึกซึ้งและมีประสบการณ์การเติบโตทั้งส่วน ตัวและทางอาชีพหลังจากถูกย้ายจากอายุรศาสตร์ไปยังแผนกสุขภาพจิต เนื่องจากเป็นเรื่องปกติที่พยาบาลปี 3จะออกจากวอร์ดที่เธอทำงานอยู่และย้ายไปที่วอร์ดอื่น ทุกคนจึงสงสัยว่าทำไมดาอึนจึงย้ายไปที่แผนกจิตเวช เมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ดาอึนพยายามเข้าหาผู้ป่วยและรับฟังของพวกเขาด้วยรอยยิ้มอันใจดี อย่างไรก็ตามเธอยังขาดอยู่นิดหน่อยและต้องเรียนรู้ทุกวัน ระหว่างการเดินทาง เธอได้รับกำลังใจจากแพทย์ด้านทันแพทย์ดงโกยุน ยอนอูจิน และเพื่อนสนิทของเธอซงยูชาน จางดงยุน นอกจากนี้เธอยังค่อยๆปรับตัวเข้ากับงานใหม่ของเธอโดยอาศัยเพื่อนร่วมงานของเธอ รวมถึงฮโยชิน อีจองอึน หัวหน้าพยาบาลของแผนกสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเมียงชิน ซึ่งบางครั้งก็เข้มงวดมากและบางครั้งก็เป็นเหมือนแม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยสีสันของดาอึน ผู้ป่วยผู้ดูแล และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะถูกเปิดเผยในแผนกจิตเวชของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเมียงชิน ซึ่งตอนเช้าจะเริ่มต้นเพราะไม่มีม่าน เพื่อทำลายการรับรู้ที่ว่าแผนกจิตเวชนั้นมืดมนและน่ากลัว ผู้กำกับอีแจกยูจึงใช้สีสว่างและอบอุ่นเพื่อให้ละครเรื่องนี้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังสือนิทาน นอกจากนี้เขายังนำประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเขาและนักแสดงมาใส่ไว้ในละครเพื่อส่งข้อความว่าความเจ็บป่วยทางจิตสามารถไปหาใครก็ได้เมื่อใดก็ได้ ผู้กำกับอีแจกยูให้ความเห็นว่าเป็นเรื่องราวของผมและเรื่องราวของครอบครัวของผม และผมเชื่อว่าคุณจะพบว่ามันอบอุ่นใจ Daily Dose of Sunshine จะออกอากาศตอนแรกในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้